อ่ะสวัสดีแนะนำตัวกับแฟนๆนิดนึงค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ
ครับ
ครับ เอาใครก่อนดี
อ่ะผมอัพภูมิพัฒน์ครับผมรับบทเป็นจีนครับ
ครับผมเก้านพเก้านะครับ รับบทเป็นนับสิบครับ
อืมอ่ะแต่ละคนบทบาทจะเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
บทบาทของตัวผมนะครับ ผมก็จะเป็นเป็นรุ่นน้องเขาในเรื่องฮะนับสิบนี่ก็จะรู้จักกับจีนมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็แล้วก็มีอันต้องแยกย้ายกันไปต่างที่ต่างทาง แล้วสุดท้ายเราก็กลับมาเจอกัน ส่วนจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องติดตามนะฮะ
ครับผม
เราหมดไม่ได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
เราหมดไม่ได้
อ่า
ขายไม่ออก
ขายไม่ออก
อ่ะชีวิตจริงแบบว่าคนหนึ่งเป็นพี่คนหนึ่งเป็นน้องแต่พอในเรื่องต้องมาสลับกันใช่ไหม
อืม
ความจริงในชีวิตจริง
เราพอๆกัน
เราอายุเท่ากันครับผม
อาจจะแก่เดือนอะไรประมาณแค่นี้
แก่เดือนครับผม
อืม
ในเรื่องก็เขาเป็นน้องเราเราก็ต้องพยายามมองให้เขาเป็นน้อง
อืม อ่าซ้อมเรียกน้องมาหรือยัง
เอา อะไรนะครับ
ต้องซ้อมเรียกน้องไหม
อุ้ยไม่ไม่ใช่คำว่าน้องแน่นอนในเรื่องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูเนาะในเรื่องว่าจะเรียกมันว่าอะไร
ใช่
อ่าอ่าแต่ละคนแบบทำการบ้านอะไรยังไงบ้างพอรู้ว่าแบบต้องมาเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
การทำการบ้านเหรอฮะความพร้อมคือเราเตรียมการไป
อืม
เตรียมการไปเรียนรู้จากในเวิร์กช็อปดีกว่า
อืม
จากพี่ตีเองผู้กำกับเองผู้จัดนักเขียนเองอะไรเงี้ย เราจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้น
อืม
ใช่เราไม่มีการเตรียมตัวล่วงหน้าอะไรเราก็แค่เตรียมสมองเตรียมอะไรเพื่อไปรับรู้จากพี่เขามาหมด
อืมเพราะว่าในห้องเวิร์กช็อปบอกเลยว่าเคี่ยว
เคี่ยวมาก
เคี่ยวมากเคี่ยวมากแล้วก็นอกจากความเคี่ยวที่มีแล้วเนี่ยความสนุกก็ยังมากเช่นกันเพราะว่าต่างคนต่างได้ ค้นหาตัวเองเนาะได้เจอตัวเองได้แบบได้ explore ในแบบมุมมองต่างๆของของการเล่นในบทต่างๆนั่นเองครับ
พอแบบอ่ะได้เวิร์กช็อปด้วยกันเริ่มเห็นเคมงเคมีคู่เราบ้างหรือยังว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ถ้าถามเรื่องเคมีเหรอฮะ
อืม
จริงๆ ถ้าเป็นเรื่อง เรื่องเรื่องในจอเราเรายังไม่รู้เนาะ
อืม
เราก็ยังดูไม่ออกเพราะเรายังก็ไม่เห็นภาพรวมแต่ถ้า
ใช่
อ่า
เรื่องนอกจอเนี่ยเราแบบว่าเป็นคนที่โบ๊ะบ๊ะกันแบบว่า
<laughs> โบ๊ะบะ
มันมาก
อ่า
คือแบบว่าเหมือนรู้ทันกันทุกอย่าง
อืม
ใช่ คือแบบว่าส่งอะไรไปนี่เขาจะชอบเล่นเป็นคนเล่นมุก
อ่า
ถ้าคุยกับเจ้าอัพมาเนี่ย
อืม
คุยไม่จบภายในเรื่องเดียวไม่จบหรอกฮะ
เออ
มันจะต้องมันจะต้องมีมุกแทรกมาทุกคำ
เออ
ใช่
อืมอืม แล้วเราก็เป็นสายตบมุกใช่ไหม
ครับ
เราก็ตบให้เขาฮะเราไม่เราไม่ถนัดสร้างมุกแต่เขาถนัด
อ่า อ่าเป็นลูก
อืม
สร้างมุกใช่
คู่ให้ลูกคู่ให้ อืมยังไงคะเราทำไมต้องแบบเกร็งตลอดเวลา
ไม่แล้วก็ตอนแรกเราเข้าไปในในห้องเวิร์กช็อปมันก็เกร็งเนาะมันมันก็เครียดแล้วก็แบบบางทีแบบโอเคเวิร์กช็อปซีนดราม่าบ้างเวิร์กช็อป
เออ คนนั้นมาเขาก็นิ่ง
อ่า
ซีนแบบซีนยากๆบ้างอะไรเงี้ยอารมณ์หรือว่าความรู้สึกหรือบรรยากาศในห้องเวิร์กช็อปมันก็ตึงเครียดกันไป
อืม
แถมนี่ acting coach กำลังเดินผ่าน acting coach ก็เก่งมาก
ดูดีหน้าตึงไหมฮะขนาดเดิน
เออ เออ
ตึงมาก
นะฮะก็ก็เลยเราก็เลยต้องสร้างบรรยากาศที่ดีเนาะแล้วก็ทำให้ทุกคนได้สนิทกันมากขึ้นแล้วก็ ยิ่งสนิทกันมากเท่าไหร่เคมีก็จะยิ่งดีขึ้นเนาะเท่ามากเท่านั้นแต่ว่าในเรื่องของในจอเนี่ย
ใช่
อืม
พวกเราก็จะพยายามกันเต็มที่แล้วก็เรื่องของเคมีหรืออะไรเงี้ยก็อยากให้คนดูตัดสินละกันครับผม
อืม อ่า
ครับ
เราแบบมาเล่นซีรีส์วายครั้งแรกแต่เขาแบบมีประสบการณ์มาแล้วมีแบบ แบบสารอะไรเงี้ยนะเขา
ผมก็อย่างที่บอกไปสิทธิ์พี่ฮะต้องให้สิทธิ์พี่
เออแต่
สิทธิ์
ช่วย
ที่
ต้องให้สิทธิ์พี่ช่วยนะครับ
เครียด
เออ จะช่วยอะไรได้บ้างครับ
ช่วยอะไรไม่ได้เลยฮะเราต่างหากที่ยังต้องไปแบบว่า
อืม
หวังพึ่งเจ้าอัพมัน
ทำไม
อืม
ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าดูเป็นคนที่เกรง
อ่า
ใช่
แต่
อืม
ผม
ความจริงแล้วเนี่ยในมุมมองของผมก็คือต่างคนต่างช่วยเหลือกัน
ใช่
ผมว่าเพราะว่าเราอาจจะ
อืมอืม
เราอาจจะ ไม่ไม่เก่งในด้านนี้แต่เขาเก่งในด้านนี้เราก็จะช่วยสนับสนุนกันไปอะไร มากกว่าครับ
อ่าอ่ะ
ด้วยความที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่พอรู้จักกันแล้วรู้สึกว่ามีมุมที่น่าประทับใจไหมเวลาแบบได้รู้จักกันแล้ว
อ่ะผมเริ่มเลยแล้วกัน
อ่า
ก้าวเป็นคนจริงใจมาก
อืม
เป็นคนจริงใจมากๆครับผมแล้วก็เวลาคุยกับเขาเรารู้สึกสบายใจครับ
อืมสบายใจที่เขาตบมุกให้
ใช่ถูกต้องครับผมนี่เราเล่นนะ
ใช่ นี่นี่เราเลย
ครับผม
อ่า อ่าเขาละ
ก็ส่วนตัวผมนะเขาก็เป็นเขาก็เป็นคนประทับใจน่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทำอะไรเงี้ยเราติดเอาของติดไม้ติดมือมาฝากเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเฮ้ย ก้าว เฮ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าแบบว่าเดี๋ยวหามาให้บ้างนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็แบบคนน่ารักอ่ะบอกไม่ถูกครับ ใช่เขามีนิสัยของเขาที่ บอกไม่ถูกจริงๆ
อืม
ใช่
แล้วมันจะมีเขินกันบ้างไหม มันจะมีแบบเขินไหมในฐานะที่แบบเป็นพระเอกนายเอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะฮะผม ผมมันมันมันเขินนะมันมีอยู่แล้วฮะแต่ ผมเวลาเราเล่นด้วยกันเนี่ย เราสนิทใจกันเงี้ยมันแบบว่ามันก็จะแบบว่าคลายความเขินนั้นไปได้มาก
อืม
อืม
ถ้าจะเขินจริงๆมันก็
แต่ความเขินมันมีอยู่แล้วแหละ
มันก็คือความเขินในมุมมองของตัวละคร
ใช่
มากกว่าถูกไหมฮะเพราะว่าในตัวละครเองบทนี้ซีนนี้เราอาจจะต้องแบบรู้สึกแบบนี้อะไรอย่างนี้ซึ่งไอ้เรื่องของความเขินเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะแล้วก็คงได้เห็นกันในจอด้วยกัน
อืม
มันมีจังหวะปลดล็อกไหมก่อนที่แบบจะมาสนิทกันแบบเนี้ย
มีจังหวะปลดล็อกไหม
ผมว่ามันก็ค่อยๆสนิทกันมาเรื่อยๆนะจากจากการเวิร์กช็อปจากการได้คุยกันได้อะไร
ใช่
ก็สนิทกันขึ้นมาเรื่อย
ยิ่งเวลา เวิร์กช็อปอยู่เนี่ย เราสองคนจะออกไปที่หน้าระเบียงบ่อยที่สุดละ
อืม
คือไปคุยใช่ไหม
ไปคุยครับไปคุยเนี่ยโยนอย่างเงี้ยโยนอย่างเงี้ยนะ
ไปคุยเออ <laughs>
ไปคุยกันอะไรอย่างงี้เพราะว่าหมายถึงต่างคนต่างชอบใช้สมาธิเราก็ต้องการพื้นที่ที่มีสมาธิของเราอะไร
เออ อ่า ใช่ แล้วคือแบบเอ๊ะครั้งแรกเลยไปเจอกันที่หน้าระเบียง
เออ
คือมาทำอะไรอ๋อออกมาทำสมาธิกันอยู่
เออ อ๋อทำสมาธินั่งคิดแล้วก็เป็นเป็นจุดที่ได้มีการ
เออ
bonding กันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ครับ
อืมหลังจากนั้นเจอกันตรงระเบียงตลอดเลย
<laughs>
ทุกเบรก
เอออย่างนี้ก็ต้องมีแบบมีพอไปเจอกันก็ต้องมีระบายไหมเอออันเนี้ยแบบนั่นนี่ทำแบบไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเออ
ปรึกษาปรึกษา
ปรึกษา
มีป่ะ
เราก็จะ
มากกว่าจะ
เออ
ปรึกษา
เป็นจะเป็นจะเป็นของคำว่าปรึกษาเนาะไม่ได้การระบายเพราะ
เออ
ใช่
ว่าผมคิดว่าทุกอย่างมันก็มีทางออกแหละมีวิธีการแก้ปัญหา ฉะนั้นก็ช่วยช่วยกันไปครับผมแล้วก็นอกจากเราสองคนแล้วเนี่ยนักแสดงทุกคนก็ยังช่วยกันแล้วก็ผมว่าเป็นกองที่สนุกมากจริงๆเพราะว่าทุกคนก็ต่างแบบ
อ่า
มีของอ่ะทุกคนมีของของตัวเองแล้วก็ต่างกันแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างนี้แล้วก็ ทำให้มันออกมาได้ สมบูรณ์แบบมากขึ้น
อ่าคิดว่าคู่เราจะต่างจากคู่อื่นยังไงบ้างคะ
ครับ
คู่เราอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าความต่างมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังแบบว่ายังอ่านกันไม่หมดหรือว่าเวิร์กช็อปไม่หมดแต่แบบว่าอยากจะฝากบอกว่าทุกคู่น่าสนใจทุกคู่จริงๆครับผม
อืม อืม ครับ
อย่างเช่นตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความซับซ้อนใน
ใช
อารมณ์ขอ่งแต่ละตัวใช่
ซึ่งถามว่าซับซ้อนแค่ไหนผมบอกเลยว่าซับซ้อนมาก
ซับซ้อนมากๆถึงถึงจะเป็นแบบว่าละคร
มาก มากแล้วก็
comedy
อืม
อ่าแต่ความซับซ้อนของตัวละครนี้แบบว่า
มันมีของ ใช่ คือทุกรสชาติได้รับเต็มเต็มนะครับผม
อ่ะโอเคฝากนะฝากนิดนึงครับให้แฟนเรา
ครับ
ฝาก
ก็ ฝากกับละ
ฝาก
ก็ขอฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้นับสิบจะจูบนะครับผม